นี่หนูลินจะแต่งงานเหรอ
ค่ะคุณอา เราสองคนจะแต่งงานกันค่ะ
ออกไปข้างนอกกันไป ฉันมีเรื่องจะคุยกับหลานสาวฉัน
ไม่
คุณอาพูดเลยก็ได้นะคะ เราสองคนก็เหมือนคนเดียวกันค่ะ เราไม่มีความลับอะไรกันอยู่แล้วค่ะ
ก็ได้ ฉันไม่ยอมให้หลานสาวของฉันแต่งงานกับคนไม่มีหัวนอนปลายเท้าอย่างแก
คุณอาคะ คุณอารู้ได้ยังไงคะว่าเขาไม่มีหัวนอนปลายเท้า
ก็อาให้คนไปสืบมาแล้วไง เป็นใครมาจากไหนก็ไม่มีใครรู้ ที่มาที่ไปก็ไม่มีได้ชื่อหวังเนี่ยชื่อจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ข้าแซ่หวัง นามอี้เทียน นั่งไม่เปลี่ยนชื่อ ยืนไม่เปลี่ยนแซ่
โวยบ้า นี่หนูลินคิดยังไงอ่ะที่จะไปแต่งงานกับคนแบบนี้ หนูลินฟังอานะ หนูโดนมันหลอก มันอาจจะดีกับหนู มันอาจจะปกป้องหนู แต่จริงๆแล้วมันกำลังหลอกหนูเพราะใครๆก็รู้อ่ะหนูมีทรัพย์สินมหาศาลขนาดไหน
เงินของหนูมันทำให้มีแต่คนคิดร้ายกับหนูทั้งนั้นเลยค่ะคุณอา แต่คุณอาไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พี่เทียนไม่ฆ่าลินเพื่อเอามรดกหรอกค่ะ เพราะเราสองคนตกลงกันแล้ว ทันทีที่เราแต่งงานกัน ลินจะยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดที่มีให้พี่เทียนค่ะ ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์ดูย้อนหลังฟรีได้ทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวค่ะ